NaKaMaChannel กลับมาอีกครั้ง สวัสดีครับ ก็ห่างหายไปนานสำหรับเล่นไปบ่นไป จริงๆ ไม่รู้จะเอาตัวอะไรมาบ่นให้ฟังครับ แต่หลังจาก patch หกจุดสาม เข้ามา Xin Zhao นั้นดูโกงขึ้นเยอะเลย มาดูกันดีกว่าครับ ว่ามันโกงกันยังไง เริ่มจากการฟาร์ม Xin Zhao นั้นฟาร์มง่ายกว่าเดิมมาก เพราะท่า Battle Cry จะฮิวเลือดให้ Xin Zhao ทุกๆการโจมตีครั้งที่ สาม ซึ่งมันดีกว่าเมื่อก่อนตรงที่ท่า W นั้นเมื่อก่อนจะฮิวแรงตามสเกล เอ พี แต่ patch ปัจจุบันจะฮิวแรงตามสเกลทั้ง เอ พี และ เอ ดี แถมการตีครั้งที่ สาม จะติดคีด้วยนะ เจ๋งไปเลยแหละ การอัพสกิลของผมก็ตามนี้เลยนะครับ เลเวลแรกที่อัพ W ก่อนเพราะว่าเอามาช่วยฟาร์มนั่นเอง ส่วนท่า E ที่อัพค้างไว้หนึ่งเพราะว่าไม่ว่าจะอัพกี่ขั้น ท่า E cooldown มันก็จะเท่าเดิมนะ ผมเลยเน้นอัพ W รัวๆ เพื่อเอาไว้ฮิวนั่นเอง rune ก็ตามภาพเลยครับ เน้นตีไวไว้ก่อน ยิ่งเราตีเร็วเท่าไหร่เราก็ยิ่งฮิวเร็วมากเท่านั้น Mastery Key ผมใช้เป็น Warlord Bloodlust เพราะว่าท่า W ของ Xin Zhao เมื่อตีฮิตที่ สาม จะติด critical ด้วยทำให้เราได้เลือดเพิ่มขึ้นไปอีก Xin Zhao มีความสามารถในการ gank ตั้งแต่เลเวลสามยิ่งมีแฟดยิ่งเข้าถึงตัวได้ง่ายๆ แต่อาจจะดูลำบากเวลาหนีนะ ไอเทม เดี๋ยวนี้ป่ามักออก Tackle Knife กันหมดแล้วเพราะว่าเอามาช่วยเรื่อง vision นั่นเอง ส่วนการ Enchantment แนะนำให้เป็น Devour หรือดาบชมพู เพื่อที่จะเก็บ stack ในการตีไวนั่นเอง ส่วนเทคนิคง่ายๆในการเก็บ stack คืออย่าเพิ่งไปตีมังกรจนกว่าเราจะได้อัพเป็น Devour เพราะว่ามังกรเมื่อฆ่าแล้วจะได้ถึงห้า stack เลยทีเดียว อีกอย่าง Xin Zhao สามารถโซโล่มังกรได้สบายๆเมื่อมี Devour นะ ไอเทม Xin Zhao จะเน้นไปทางความเร็วโจมตีเพื่อที่จะทำให้ท่า W แสดงผลออกมาให้มากที่สุด ไอเทมถัดมาที่ออกง่ายมากที่สุดจึงเป็น Guinsoo Rageblade ไอเทมอีกอันที่แนะนำคือ Nashor's Tooth เพราะเป็นไอเทมที่เพิ่มความเร็วโจมตีเยอะมาก แถมได้พลังเวทมาเพิ่มในการฮิวอีก ถ้ามี สาม ไอเทมนี้ Xin Zhao สามารถ tank Baron ได้สบายๆเลย จากคลิปจะเห็นว่าผมมีไอเทมพร้อมที่จะ tank Baron แล้ว มาดูการรีเลือดสุดโกงของ Xin Zhao กัน แต่เดี๋ยวนะ เจ โฟร์ มาแย่งแทงทำไมเนี่ย จะโชว์หล่อซะหน่อย มาดูจุดด้อยของ Xin Zhao กัน Xin Zhao เป็นตัวที่ใช้ไอเทมเยอะมาก ถ้าต้นเกมพังอาจจะยาวยันจบเกม เพราะฟื้นยากมาก เป็นตัวที่เข้า teamfight ห่วยเพราะอาจโดน burst ตายตัวแรก ต้องเน้นดักตบเป็นตัวๆไป จุดแข็งหลักๆเลยของ Xin Zhao gank ได้ตั้งแต่เลเวลสาม สามารถ gank ได้รัวๆ โซโล่มังกรเองได้ tank Baron ได้ดี เก่งหนึ่งหนึ่งมากถ้าของครบนะ ทิ้งท้ายกันก่อนจะไป ก่อนจะเล่นตัวอะไรหรืออยากเล่นแบบไหน ปรึกษาเพื่อนร่วมทีมก่อนลุยด้วยนะครับ จะได้วางแผนกันถูก และอย่าลืมกด Subscribe Like Share เพื่อติดตามคลิปหน้าด้วยนะครับ สวัสดีครับ สุดท้าย Teamwork is โอ พี.